เฮ้หนองน้ำหนองน้ำ
เฮ้ย คนเดียวไม่เนี่ยคนเดียวไม่เนี่ยไอ้หลง
หนองน้ำ
ใช่
น้ำ
คนเดิม
ไหมเนี่ย
ด้วย
ปะเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
หรือเปล่าเนี่ย
ยังไงสิ
<laughs> เอาอย่างนี้ไหม คายนี่คนเดียวพอได้ไหม
ก็แย่แล้ว
<laughs> ตัวเองอยู่ไหนอะน้องเขาหาตัวเองอยู่เนี่ย
เฮ้ย ไม่บอกใครไม่ต้องบอกว่า
หาติมแล้วหาติม
หาติมพาไปหาติมลากไปหาติมลากไปหาติม
หาติมปิดประตูไม่ให้ใช้
อะไรวะเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยไม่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 
ปิดปิดประตู มันโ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 น โนโน
อ่ะเฮ้ย
บัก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 
กูใช้โอ่งด้วยอ่ะกูไม่ให้มึงใช้หรอก
ไม่เข้า
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
บล็อกบล็อกบล็อกไม่ไปไม่ไป
บอกไว้บอกไว้บอกไว้โดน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 
อะไร ก็ว่าอยู่ติดอะไรก็ที่ผ่านมันแย่อยู่ไม่ได้
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
เฮ้หนองน้ำหนองน้ำ
เฮ้ย คนเดียวไม่เนี่ยคนเดียวไม่เนี่ยไอ้หลง
หนองน้ำ
ใช่
น้ำ
คนเดิม
ไหมเนี่ย
ด้วย
ปะเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
หรือเปล่าเนี่ย
ยังไงสิ
<laughs>
แก้แค้นว่ะ
มา
ไม่เขามาแก้แค้นแล้ว
มาแก้แค้นว่ะ
เอาอย่างนี้ไหม คายนี่คนเดียวพอได้ไหม
ก็แย่แล้ว
Five minutes later.
ห้า
พิมพ์แล้วอ่ะ
สิบที
พิมพ์แล้วอ่ะเอามึงเหรอ
เอ้าทำไมคิดไม่ได้วะ
ได้ได้ได้
ค่าติม
เออ
โอ้โห เพื่อนไม่ทิ้งกันว่ะเพื่อนกันจนวันตายว่าสั้น
โอ้โหสามคนพร้อมกัน
โอ้ยกูตาย
ออกประตู
ไอ้เกินไปทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โดน
ไม่ได้หรอ ขายอ่ะขายโดน
โดน
<laughs>
อะไรวะ ทำไมตรงนี้ไม่เอาเข็ดแล้วอ่ะโดนดึง
กอดแน่นๆกอดแน่นๆ
กดนิดๆนะ
โอ้ยฮา โอ้ยกากป่ะแทนที่จะเอาเวลาเปิดประตูไปเซ็ตนั่งพิมพ์
เออ
โอ้ยกาก
ตัวเองอยู่ไหนอะ
โอ้ย
ตัวเองอยู่ไหนอะ
อะไร
มามอบหน่อย
มามอบก่อน
บอกก็แย่แล้ว
มามอบ
ไปไหน อยู่ไหน
ไม่เจอหรอกนะ
คอนเทนต์คอนเทนต์
คนนี้ก็แย่แล้วพี่ผมตาย เฮ้ย
ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย ตัวเองอยู่ไหนอะน้องเขาหาตัวเองอยู่เนี่ย
เฮ้ย ไม่บอกใครไม่ต้องบอกว่า
หาติมแล้วหาติม
หาติมพาไปหาติมลากไปหาติมลากไปหาติม
หาติม หาที่แบบ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่เห็นทั้งสินะอาสไนด้วย
ไม่ใช่อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ย ผีสไนไม่ได้แต่กูสไนได้
เกินไปโอ้
เฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฉันรู้แล้วทางนี้ทางนี้
นี่
ไหนไหนไหน
นี่
ทางนี้ทางนี้
นั่นนี่
ทางนี้
อะไรวะโอ้คนบาป
มันอยู่นี่
ไหนมีไหมไม่มี
มันอยู่นี่ปิดประตูปิดประตูไม่มันเล่น
ไอ้โอ้ทำไมทำแบบนี้ทำไม
อยู่นี่
นี่ไปไป
ทำแบบนี้ครับทุกคน ทำไมทำแบบเนี้ยนี่นี่นี่
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
โอ้เดี๋ยวว่าบอกให้ด้วย
ติมอยู่อง
ประตู
ติมอยู่อ
โอ้มันอยู่ไหนวะมันอยู่ออกมันอยู่ออก
ง มันอยู่อ
โอ้ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยโอ้โห
ง มันอยู่อ ง
จำไว้นะจำไว้นะพวกคนชั่ว
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
จำไว้นะพวกคนชั่ว
บล็อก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 
บล็อก แม่งเอ้ยไปบล็อกไม่ทันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใช้ออกใช้ออกอย่าให้มันใช้ใช้ออก
บล็อก
ออกไม่ให้ออกไม่ให้ใช้ออก
อย่าอย่าอย่า
ปิด
ไม่ให้ใช้
อะไร
ประตูไม่
ออก
วะเนี่ย
ให้ใช้
อะไรกันครับเนี่ยไม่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 ดูดู
ปิดปิดประตู มันโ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 น
เออ
โนโน
เออ นี่แหละสวน ไปแล้ว
ใช้น้ำ
ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วพวกชั่ว
ออกให้หมดใช้ของให้หมด
ใช้ของอย่าให้มันใช้
ของลงน้ำให้หมด
ไปแล้ว อ๋ออ๋อ
บล็อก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 
กูใช้โอ่งด้วยอ่ะกูไม่ให้มึงใช้หรอก
ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้า
โอ้โหผีกี่คนวะเนี่ยเอาสู้สู้ ไหนๆก็ตายไหนๆก็ตาย
เอาของให้หมดเอาของให้หมด
มึงทำอะไรน้องมึงทำอะไรน้องไอ้ดิน
ไม่มีประตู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 
ปิดประตู
ไม่มีประตู
ประตู
โอ้ยมันถึงกู
ปิดประตู
บอกไว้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 
ตาย
ปิดประตู
โอ้ปิดประตู
เปิดให้เปิดให้ไม่ต้องพังเปิดให้
ออก
ไปยังไงไปยังไงไปยังไง
มันยังไง
โอ้ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูรอเล่นโอ่งกูรอเล่นโอ่งอยู่กูรอ
โอ้ครับ
รอรอเล่นโอรอเล่นโออย่าให้มันเล่นบล็อกบล็อกมัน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 
เล่นโอ่ง โอ่ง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  อย่าให้มันได้เล่นอย่าให้มันได้เล่น
ไปจุกคนเดียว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 เลย
มันไปไหนแล้ว
บล็อกบล็อกบล็อก
ไม่โอ้โห คนชั่ว คนชั่วกินน้ำก่อนคอแห้ง
คนชั่วกินน้ำมาจัด
ไปไหนแล้ววะ
มันไปไหนแล้วอะ
โอ้
นี่มันอยู่นี่มันลา
ย
โหลพี่ติมมันอยู่ไหนแล้ววะ
ลา
นี
ไอ้นี่
่ อ๋อ เออ
แน่แน่
ตายปะ
แต่หนึ่งวิ่งเข้ามังงะ
พวกเธอก็ตายตามมันนะ
ชุบชุบชุบให้มันตายซ้ำตายซากให้มันตายซ้ำ
เออช่วยให้มันตายช่วย
อะไรวะเนี่ย
ตายซาก
ให้มันตาย
ก็หลอกเกลก็หลอกเกลก็หลอกเกล
เอาไม่อยากกดออก
ทำลายไปแล้วอ่ะ
ไหนมันตายตรงไหน
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
บล็อกบล็อกทางมันก่อน
ติดไว้บล็อกแล้วเอ้าผีผียืนบล็อกนี่มา
พี่เห็นบล็อกแล้วหนึ่ง
อยู่นี่มัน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 อยู่นี่
โอ้ยนิ่มนิ่ม
กูบล็อก บล็อก
เฮ้ยอะไร
ไว้ไว้ไว้
บล็อก
อะไรวะเนี่ย
บล็อก เว้ยไปมึงเลือกมา
ตัวนี้ตีไม่ได้วะ
เร็ว
เฮ้ยทำอะไรน้องอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน
เอ้ย อุ้ย
ไอ้นุ่ม
แม่งเอ้ยชิบหายแล้ว
ไล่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 มันอยู่นี่มัน
ชิบหาย
เนี่ย
อยู่นี่เอสมันอยู่นี่มันอยู่นี่
อีกร้อยปีก็เจอกัน เป็นอย่างเงี้ยได้เลยร้อยปีอะไปฝึกมาใหม่ร้อยปี
โอ้โหคำพูดคำจา
โอ้โห
อ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้โหไม่เปิดประตู
หนี
ไม่ให้ออก
ใส่กูด้วย
ไม่หนี
ไม่ให้ออกไม่ให้ออกไม่ให้ออกมันไปนู่นมันไปนู่นมันไปนู่น
กระโดด
ไม่หนี
ล็อก
ไป
มาแล้วอยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ศาลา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 
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
ข้างล่างเหรอเฮ้ย
ศาลาศาลา ศาลาศาลา
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
บล็อกบล็อกบล็อกไม่ไป
บอกไว้บอกไว้บอกไว้นอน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 
ไม่ไป
ก็ว่าอยู่ติดอะไรไม่ได้ผ่าเป็นย่ออยู่ข้างหน้า
ทำดี ทำได้ดี
Five minutes later.
แล้วเราเอาไงต่อดีวะเฟรม
ตายไง
เราก็ส่วนไงเราอะไรอะ แล้วก็ออก
เออแล้วก็ออก เอาไงต่ออ่ะ
โอ้ยโอ้ย
นั่นดีเอาไงต่อดีวะ
เหลือเชื่อเหลือเชื่อใครบอกมีผีคนเดียวอ่ะต้องมาดูนะคลิปเนี้ย
ปวดแก้มปวดแก้ม
แต่ละคนแม่งแสบๆทั้งนั้น
โอ้โห
เฮ้ย อยากรู้ว่าวิญญาณในนิวรณ์มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวกูขอโดดก่อน พี่พาขอโดดเล่นแป๊บนึงนะคะ
พี่โยน
อ้าวให้โอกาสที่นินเลือกจะฆ่าใครดีอ่ะเอ้ยชิบหาย
เอาชิบหายแล้วพี่เรื่องอะไรดี
ฆ่าเอสฆ่าเอส
ค่ะแม่ค่ะแม่
ฆ่าเอส
ค่ะแม่
ฆ่าเอส
Battle Royale อ่ะจะบอกให้ฆ่ามัน
ฆ่าฆ่าใครล่ะฆ่าใคร
ฆ่าใครฆ่าใคร ฆ่าใคร
ฆ่าใครเด็กคนนั้นเด็กคนนั้นเด็กคนไหนอ่ะโอ้ shit
มีปลาเถื่อน
โอ้ shit โอ้ shit
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาดึงแล้ว
no เด็กคนนั้นนะเด็กคนไหนวะ
นิพานิพาเถื่อน
นิพานิพานิพา
ไม่ใช
นิพานิ่พา
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา ไม่ทำพี่หรอกว้ายเดี๋ยวเดี๋ยว ว้ายเดี๋ยว ไม่จะไม่ยอมตายด้วยน้ำมือผี
ไล่คิว
แม่อยู่ไหน
จะไม่ยอมตายด้วยน้ำมือผีกูจะโดดน้ำตาย
แม่อยู่ไหน
หนูจะโดดน้ำตายพี่ไม่ต้องฆ่าหนูแอะ
คิวโดนละ
ให้กูโดดน้ำตาย ลาก่อน ลาก่อนเอา landing อีกแม่ง ขอตายด้วยน้ำมือตัวเองได้ไหมแป๊บหนึ่ง อย่างน้อยจะตายก็ขอได้ตาย
ลูบ้า
วัคซีนเลือกไม่ได้ก็ขอเลือกตายได้แล้วกันแอะ
โดนลูบ้า
นิวรณ์มันเป็นอย่างนี้เองสินะ
โอ้ย
เดี๋ยวเอาหยิบวิญญาณกูขึ้นมาทำไมก่อน
ปวดแก้มไม่ไหวแล้ว
มึงหยิบวิญญาณกูขึ้นมาทำไมก่อน
ตายซ้ำตายซ้ำตายซ้ำ
ไม่เอา พอแล้ว
จำไว้จำไว้ จำไว้ไอ้เราก่อนหน่อย
พอ พอแล้ว
อย่า อย่าให้เราเจออะไรอีกนะ
พอแล้วมึงแย่
แกนี่ต้องชำระฝากไว้ก่อนเถอะแก
ตีทีหนึ่งตีทีหนึ่งจะไปโดดตีทีหนึ่งตีทีหนึ่งจะไปโดด น้องจะไปโดดตีน้องทีหนึ่ง ตีน้องเออมันขังน้องไว้โดนกักตัว
โอ้ย เราออกนิวรณ์กันเอส
คนไปฉีดวัคซีน
เราออกนิวรณ์
ช่วยด้วยเขากักตัวน้อง
เออผมกดผิดผมออกมาแล้วไปดูแล้วว่าไม่กดดูด้วยว่ะโอ้
อ่า อ่า
โดนน้ำตาย
ช่วยด้วยอ่า
แล้วกดตั้งค่าแต่ว่ามันเผลอมันกดออกอะจบแล้วอะ
อ่าอย่าทำน้องอย่าทำน้องเออ
สรุปที่พาตายบอ
เลยฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่า
เอ
ใครดีเหลืออะไร
เลย
อไม่เอ
สตรีมไม่ดูหน่อยพี่พี่เฟรม
อย่าทำติพา
ปลาตายดิเหลืออะไรอ่ะ
อย่าทำหนู
สตรีมไม่ดูหน่อยพี่
อย่าทำหนูหนูเจ็บแล้วอย่าทำหนู เฮ้ยก่อนหน้านี้เราเราบล็อกติมให้ไง
ไม่ผม
ก่อนหน้านี้น้องบล็อกติมให้ไงอ้าวไม่
ตามแฟนไปเลยตายตามแฟนไปเลย
ไม่ตอนนี้โสดแล้วไม่ตอนนี้โสดแล้วผัวตายแล้วไม่เกี่ยว
ตายตาย
ไม่เกี่ยว
ตายตามแฟนไปเลย
ไม่เกี่ยวตีน้องอีกทีนึงตีน้องอีกทีนึงเออเออเอ้าตีอย่างงี้เราไม่ตีอะ
อ่ะคนนี้ คนนี้
อะไรนะ
ไม่ตีล่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ยากว่ะยากจัด
อะไรใช่ไหม
ตี
หาจัดอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ตีกูโดนนะแอะ
ไหน อยู่ไหน ไหน
อ่า
ตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตาย
ยังยังยัง
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังไม่ตายขอตายด้วยตัวกูเอง ลาก่อนอ่า
โอ้ย
เมื่อไหร่กูจะตายเนี่ย
โอ้ยครับ ไอ้ครับ
อ่า เอีย
แตก
โอ้ย โอ้ย
คือว่า คือว่า
โอ้ คือว่า
อยากได้
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยโอ
เจนไปอยู่ด้วย
บี เอสโอ้ยหลุดเลยอะ โอ บี เอส แตก
อยากได้เจนไปอยู่ด้วยเหงาจังเลย
อย่าอย่าอย่า
เหงาจังเลย
อ้าวไปแล้วหนึ่งสวยแล้วพี่ขา
เอามีคนเลย
มันหมุนมันหมุนมันหมุนหลุดเล่นหลุดเล่นหลุด
มาอยู่ด้วยกันเถอะ ที่นี่ อุ่นนะ
โอ้โห
เอสมาอยู่กับแม่เถอะ
เฮ้ยแม่แม่อย่าปล่อยดูไป
เอส ไปอยู่ด้วยกันเถอะ
ปล่อยดูไป
เอา stream ตัวเองหลุดไปแล้วเหรอ
โอ้ยเฟรม เฟรมเจ็บคออ่ะ
อะไรนะไม่กดออกมาแล้วกดออกไอ้นี่กดผิดกด setting แบบว่า
เอา เอามีคนกดผิดมาวัยรุ่น
เอออะไรออกก็ออกมาดูฝากไว้ก่อนเถอะเอกขอก่อนหน่อย
โอ้ยเฟรม โอ้ยเฟรม โอ้ยเฟรมเจ็บคออ่ะคิว
โอ้เจ็บแก้วใช่ไหม
โอ้เป็นพระเป็นเจ้าไม่เกรงใจกันเลยบอกว่าพระวิ่งไม่ได้
ไม่ไหวแล้ว
โอ้